มันก็ไปเข่งมันแล้วออกมา อืม แต่แต่น้อยมันมันมันซึกบ่ได้มันซึกจุกเน่า นี่น้อยๆนี่คืนเนี่ยบ่
ทักทายสบายดีพี่น้อง ใครเข้ามาเป็นกำลังใจได้ทุกคน มื้อนี้มายามผาแยงอยู่หน้า อยู่หน้าทาหลวงบ้านทาหลวงเมืองสุขุมาแขวงจำปาสัก ช้ามาอีกเท่านึงเนาะอ่ะที่ไหวเด้อ อ่ะพี่ไปอีกก่อน ยามผาแยงพี่น้องอู้แตกสัวสัวเลย เบิ่ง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 น้องกันอุ้ยสะอ่อนปลาปลาซิวปลาคอปลาเข็ง อุ้ยทุกคนเลย เป็นตะมวนเป็นตะมวนสะอ่อน อุ้ย สะอ่อนคักทุกคนเอ้ย เหี่ยวเลยหลายคนนั้นเนาะ โอ้โห เบิ่งกันทุกคน
ตัวน้อยๆมันตัดมันออก ตามันคือใจแล้วมันก็เน่า
อ่ะสันบอก
อืมช่วงที่ปลาซิวมันเรา
เนาะ ตรงนั้นแหละเป็นยังไงนะ เนี่ยเอาแล้วมาแล้ว
อืม
ตัวหน่อยหาเนาะ
อืม
ปลาซิวหน่อยปลาซิวหน่อยทุกคน เยี่ยมเลยตา ตรงนั้นพอเอาหรอมันทราบพี่ยังออกซะเนาะ หาเบิ่งเลยทุกคน เดี๋ยวใส่ใส่ใส่ยายปลานี้ก่อน โอ้ยพี่ยังไรอยู่
ตัวพวกน้อยๆตัวเขียวมันบ่ได้มาบ่ปะนี่
มาอยู่
มาให้สิ เอาตัวนั้นมันตักเอา
อือหือ
ห้ามเลย
มันทำเหือน
ลองว่ามันเบิ่ง
ฝากออกไปทิ้งเลย
อืม ได้ปากน้อยๆเด้
คุณคุณคุณ